บรรยากาศยามเช้าครับตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ มีทุกเช้าวันอังคารครับพี่น้องครับที่ริมโขงจุดผ่อนปลนชั่วคราว บ้านนาดครับพี่น้องครับอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลของป่าจากประเทศลาวครับ เมืองสาบานขายอาหารครับพี่น้องพืชผักอาหารท้องถิ่นครับ ต้นหอมผักชีมะเขือ มันแก้วครับพี่น้องร้านนี้ครับ สินค้าเกษตรหลายเลยครับพี่น้อง
โอ้มีในนะเนาะเอาแนวไม้ไปปลูกเนาะ
โอ้แหนงหน่อไม้พี่น้อง อันนี้แหนงยังครับอันนี้นะ
หน่อไม้ค่ะ
หน่อกิบซุงหรือว่าอันนี้
ค่ะกิมซุงค่ะ
อ๋อนี่ขายยังไงครับอันนี้นะ
ห้าสิบบาท
อ๋อเอาครับเอาถุงหนึ่งเลยครับ ห้าสิบบาท แกงกินจะแซ่บนะไหมคะเนาะ แหนงหน่อไม้กิมซุง แหนงหน่อไม้กิมซุงห้าสิบบาทต่อถุงหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศเช้านี้ครับที่ริมโขง ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับบ้านนาท่าพี่น้อง แปดโมงเช้าครับอาหาร ตามฤดูกาลยามฮ้อนครับพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยเต็มเฮือเลยมาหะนะ ย่างกันต่อครับได้แล้วครับหนึ่งเมนูแรกครับหน่อไม้สดครับ เป็นแหนงหน่อไม้กิมซุงครับพี่น้อง ยามนี้กินหน่อไม้แซ่บสุดแล้วครับยามฮ้อนครับพี่น้องนี่ครับ แหนงงามๆเลยครับพี่น้องเพราะว่าแถบริมโขงบนนี้นี่เพิ่นจะมีสวนหน่อไม้กิมซุงครับปลูกขายนะ พี่น้องครับบรรยากาศครับ สินค้าเกษตรแล้วก็พวกเครื่องสารกระติบข้าวครับ เครื่องจักสานนะครับพี่น้อง เป็นสินค้าของชาวตำบลดงขวางครับ เอามาขายพี่น้อง กล้วยซุกครับงามหลายครับ ผักพื้นบ้านหน่อไม้ครับพี่น้องยามนี้หลายขนาดเลย นี่
ซื้อแท้นะครับ
โอ้สาวหางเครื่องพี่น้อง
พุทธธรรมโต
บรรยากาศม่วนๆเลยครับ
นะครับเป็นชาวบ้านนาของเรา บุญประเวศกับบุญประเวศบ้านนา ตำบลบ้านกลางของเรานี่แหละครับมาขอแม่ศรัทธานำพ่อค้าแม่ ก็ลูกกับแม่โพ
คะน้า ผักกาดซอย ผักซีลาว
เราบอกเรารู้นะครับ
สามถุงสามถุงยี่ห้าจ้ะ
ไปเรื่อยๆนะครับเอา
ผักหอม
สลัดมีบ่ได้ผักสลัด
อันนี้ผักยังครับอันนี้ อันนี้ผักยังครับอันนี้
อันนี้ผักหอมจ้ะ
อ๋อผักหอมเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ เจ้าบาทครับ
อ่าเอาเอาอีกอันหนึ่ง ห้าสิบบาท
เอาอย่างนอกบาทนี่
อีกอันหนึ่ง
ครับ เอาคณะแล้วกันครับแม่ค้านี่เด้อ เจ้าบ้านของผมฮะ
หกถุงแล้วบ่
ครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะนี่เด้อครับเงินครับ บรรยากาศยามเช้าผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวที่ริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเต็มไปด้วยของกินของแซ่บอาหารตามฤดูกาลของป่าจากประเทศลาวพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับ ของกินเต็มริมโขงเลยพี่น้องครับไข่มดแดงพี่น้องนี่จะเป็นไข่ปลายมันครับ สามกองห้าสิบบาทอันนี้นะครับ ของแซ่บของเด็ดอาหารตามฤดูกาลครับกระปูนา แมงจีนาย มักตาลครับพี่น้องร้านนี้ครับ ลูกตาลอันนี้ขายได้ครับอันนี้ ห้าสิบบาทเนาะเอาถุงหนึ่งครับ เอาถุงนี้เด้อ ห้าสิบบาทแล้วนี่กองเขาได้ครับแม่ค้านี่ งามงามพี่น้องกองละห้าสิบบาทครับไข่มดแดงครับ
สดๆเลย
กระปูนาพี่น้อง นะครับแม่ค้า อันนี้มากยังครับอันนี้มากพูบ่อันนี้ อ๋อมะพูหวานเนาะอันนี้ ซุกกันเนาะยามีเนาะ งามงามพี่น้องหน่วยมัฒนา มะพูครับหวานหวาน มะพูมะตาลของแซ่บจากประเทศลาวพี่น้องที่ตลาดนัดไทยลาวครับ บ้านนาดครับเสาร์วันอังคารเด้อพี่น้องของกินเพียบเลย ปลาครับแล้วก็พวกแมงกิโลครับพี่น้องร้านนี้ครับ ทางขวามือกับร้านแซ่บพี่น้องพวกเห็ดกระด้างแล้วก็ไข่ผำแมงกีนูนแม่ไข่พี่น้องครับ ของกินไม่ได้เนื้อแซ่บๆเลยพี่น้อง เด็ดๆเลยครับ
เอาไปรถเขาบริษัทถุงเอารถ
เห็ดเฟืองครับพี่น้องครับ ของแซ่บเต็มริมโขงเลยพี่น้องกระติบข้าวจากแขวงคำม่วนครับ งามงามพี่น้องกระติบข้าวนะลายมันงาม
เลยมาที่แล้วมาขายของ
บักเพชรแล้วก็ เส้นแห้งเทา หอยจูบครับเป็นน้องร้านนี้นะครับ
ผลไม้ได้ด้านล่าง
ร้านนี้เป็นร้านขายมีด
ขายแนวลาบ
ซับมักหุ่งครับพี่น้องครับร้านนี้นะคมเข้าขนาด
พร้อมขายแนวลับมีดพร้อมสองอย่าง
วันนี้คนหลายครับ
คนหลาย
โอ้พี่น้องทางซ้ายมือครับร้านขายปลา ปลาเค็ดปลารส ปลาลากกล้วยแล้วก็มีปลาหน้าหนูครับร้านนี้นะตัวพวกใหญ่เลยพี่น้อง ของกินเพียบเลยครับที่ริมโขง จุดผ่อนปลนการค้าครับที่ บ้านนาดตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ร้านขายไข่มดแดงพี่น้องร้านนี้พี่น้อง ไข่มดแดงหน่อไม้เฮ็ด กระด้างครับ
อันนี้ก็ห้าสิบกันตัวนี้ร้อยหนึ่งจ้ะ
โอ้จานห้าสิบบาทเนาะ
มามาเอาแถมให้
หนึ่งแถมหนึ่งบ่เป็นค้า
ได้นะคะแนนซื้อ
<laughs> เอาจานหนึ่งใครไหมค้าหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้หนึ่งร้อยจ้ะ
เอาเอาถาดหนึ่ง
โลโลห้าร้อยจ้ะ
ไข่มดแดงครับหนึ่งร้อยบาทต่อถาดหนึ่งพี่น้องครับ
แถมให้เด้อ
ขอบคุณครับบทแทนเบอร์โทรในบ่
ขอบใจจ้า
ใจได้นะเนาะ
เลย
อันนี้ห้าสิบจ้ะ
ใจได้หามาผู้นัดนะ
มาก็นั่นแหละ
นะ
ร้านแซ่บร้านผู้สาวงามเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับอาหารตามฤดูกาลของป่าจากแขวงคำม่วนครับที่ตลาดนัดไทยลาวอันนี้ขายยังไหมคะขายน้ำแข็งบ่ขายยังไงนี่
ใช่
โอ้ไข่พี่น้อง
สนใจฮอต
โอ้ มันจังฮ้อนจังอุ่นไว้เนาะ
แม่
นี่ครับไข่ลูกเป็ดพี่น้องครับ
ให้ลูกเวียดนาม
ไข่ลูกเวียดนามพี่น้องลูกเป็ดครับพี่น้อง
มาเลยจ้า
ครับนี่คือบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศคนมาหาซื้อของกินเต็มริมโขงเลยพี่น้อง
สวยมาหน่อย
โอ้หลายแห่งคนนะพี่น้องมาซื้อแนวกินครับ
ไม่ซ้อยยังอยู่แต่บ้าน
ตอนนี้ครับพี่น้องของกินเพียบเลยตลาดนี่ครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณสามสิบกิโลเมตรครับ ไข่มดแดงพี่น้องครับห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทต่อถาดหนึ่งพี่น้อง คักขนาดเลยครับปานได้ซิมีนะมาขายนะแมงแคงจิกนะ
ข้างๆเข้าบุ
โอ้โหเนาะอ๋อ
เขาจะเอามาอยู่
มันโบฮ้อนเนาะมันหนาวเนาะ มันเลยโบออกมาหานะ ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอู้ร้านอาหารแห่งเด็ดครับพี่น้อง ผักหวานหอยขัว ดอกกระเจียวครับพี่น้องร้านนี้ครับคักขนาด
อืมจะเบิ้งนู่
ผักหวานบ้านพี่น้อง
ไอ้นางเป้บ่ได้มาเหรอ
ในมะขามขั่วสุกแล้วพี่น้อง ร้านนี้ก็เด็ดครับพี่น้องครับ คักขนาดเลยพี่น้องเลย หวายเขียดน้อยพี่น้อง แม่ค้าเขียดน้อยในขายยังไงเขียดน้อยฮะ อ๋อห้าสิบบาทเนาะอันนี้ เขียดน้อยห้าสิบหอยจูบพี่น้อง ทุกอย่างมันขายชุดละห้าสิบบาทครับของกินนะ หวายธรรมชาติครับร้านขายปลาโคใหญ่พี่น้องร้านนี้ โอ้สามตัวสุดท้ายพี่น้องครับสี่ตัวครับ
เจ้าหน่วยใหญ่
ปลาพี่น้องเลยคนหลายก็ของกินครับมื้อนี้ แน่นริมโขงเลยพี่น้อง ที่เรียกว่าคนมาหาซื้อของกินครับ กุ้งเต้นไข่มดแดงหอยเชอรี่พี่น้องดอกกระเจียวครับ ของกินเพียบเลยครับพี่น้องมื้อนี้คนหลายครับที่ริมโขงครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ลูกค้าผู้คนพากันแย่งซื้ออาหารพี่น้องเลยโอ้หลายแห่งของกินครับมื้อนี้ มีแต่ไข่มดแดงป้าเขียดตัวใหญ่ไหมพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลที่ ริมโขงนครพนมครับ จักจั่นเกียใหญ่แล้วก็ไข่มดแดงพี่น้องฮังมิ้มฮังผึ้งหลายขนาด
จานละร้อยนี่ค่ะ
สุดๆเลยครับตลาดนี้ครับของกินเพียบเลย โอ้สอนพี่น้องเลย ครับ หอยครับ
ย่ำแค่
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง คนพากันหุ่มซื้อของกินครับ สุดยอดบรรยากาศดีๆวันนี้ครับ
ดอกกระเจียว
ร้านนี้ครับทั้งกุ้งเต้นปลากระเดิด ปลาตองน้อยพี่น้อง คักคักคักอาหารวันนี้พี่น้องเลย อาหารพื้นบ้านสดๆเลยครับพี่น้อง
ขายให้ยาย